ด้วยนะครับวันนี้กับ arenabreakout กับน้ำโมเกมมิ่งเช่นเคย วันนี้เราไม่ได้มาฟาร์มครับ ไม่ได้มาฟาร์มไม่ได้มาอะไรทั้งสิ้นเลย เรามาจัดคลัง ดูคลังของผมนี่สิ <laughs> เออกูภูมิใจในคลังกูจริงๆ ของโคตรเยอะอะดูดิ เลื่อนไป ผมอัพคลังจนเต็มเลยนะ ดูกระสุนดิ <laughs> เป็นกองเลยอะอันนี้มีกระเป๋า มีอะไรที่มันซ้อนซ้อนกันอยู่ครับ เนี่ย ของเพียบเลยครับในนี้ก็จะเป็น เอ เอ็น อะไรเกาะหลิกบอส ฆ่าบอสจะได้เกาะหลิกมาอย่างมหาศาลเลย นี่จะเป็นพวกหลิกที่ว่ามาซ้อนซ้อนซ้อนกัน เดี๋ยวจะมีของพวกจิปาถะไปเรื่อย บอกเลยครับว่าของแน่นแบบมากๆเลย ส่วนใหญ่ของผมนี่ของจากฟาร์มด้วยปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ แล้วก็อันนี้เลยครับ ผมฟาร์มจนคลังเต็มขนาดเนี้ย ใครที่คิดว่ามันดีอ่ะ เอาไปใช้ได้เลยครับ เซต เอ็ม พี เอ็กซ์ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปต่างๆ อันนี้ผมก็ไปฟาร์มมานะ อันเนี้ยได้เวทมาแล้วหนึ่งอันนะ ที่ผมไปฟาร์มเนี่ย กุญแจเลยมันอยู่นอกเซฟ แล้วผมก็เก็บของบ้างแล้วบางส่วน อันนี้ผมไปยิงคนมาครับ ได้ เอ็ม พี ห้า เค มาแล้วก็ไปยิงบอสได้ อาร์ บี เค โคตรบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยด้วย อ่า เริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะ การจัดคลังเริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะเพื่อ งงเป็นหมดละตอนเนี้ย ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนจัดคลังเนี่ย อ่า ก็แค่นี้ก็น่าจะพอละมั้ง ดูสิ มีกระเป๋าเก่าเหลือบ้างไหม อืม ต้องหากระเป๋าเก่าครับ ของผมมันเยอะจริงๆ อืม นี่ก็ได้นะ นี่ต้องจัดของก่อน เผื่อใครที่เป็นมือใหม่อยากจัดของก็จัดตามนี้ได้เลยครับ ของซ้อนๆกันเอาไว้เยอะๆ แต่ผมก็บอกเลยว่าผมก็ทำไม่ค่อยเก่งนะครับ ใครที่ดูและขัดใจก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับว่าจัดของยังไงให้มันดีครับ อะไรอย่างนี้สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับ ผมจะเอาไปปรับปรุงนำไปแล้วก็นำไปใช้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ทริคการจัดของมากสักเท่าไหร่หรอกครับ พวกทริคการจัดของเนี่ย เอ่อ ต้องไปซื้อกระเป๋าเก่าจากตลาดมา ทีเนี้ยซื้อมาหลายๆอันเลยครับ ผมเตรียมเงินไว้แสน แสนกว่าๆนะสำหรับการจัด จัดของในคลังเนี่ย ซื้อกระเป๋าเก่ามีเต็มคลังไปแล้วผมอะ อืม นี่ไม่ได้ ไปไม่ได้ อ่า ต้องไปเอา ของสี่ช่อง กระบอกปืน อาร์ พี เค ไง ได้จากบอสเยอะแยะเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าขายไหนนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปขายที่ไหนอ่ะ ขาย ขายไปก็น่าจะขายออกแหละ แต่ผมไม่ค่อยขายครับ เก็บไว้ดู เหมือนตาเกียรติยศอ่ะ ที่ ที่ไปการในการไปตบบอสเรอนัวมาเกือบ ยี่สิบกว่าตัว ยี่สิบกว่าตัว ตาเกียรติยศชัดเจนเลย เนี่ย อันนี้ก็เกาะหลีกไป อืม อ๋อ แหลกแหลกแหลก ขนาดนี้ยังแหลกอ่ะ มันแหลกเพราะผมดาวน์โหลดทรัพยากรเกมบาง บางเกมอยู่ด้วยครับ เขาไม่พูดถึงกันแล้วกันนะ เอ เอ คือที่ไม่พอ อืม อาร์ พี เค พื้นที่พอ แป๊บนะ อาร์ พี เค นี่ใส่เลเซอร์ใส่อะไรอีกได้ไหม เออ ผมต้องมาละลายคลังตัวเองบ้างละ อยู่อย่างนี้ไม่ไหวแน่ครับ อืม เอาอันนี้มา นี่มาอีก ซื้อ ซื้อ อ่า ผมจำได้เหมือนผมต้องการอะไรสักอย่าง อันนี้ ซื้อมาหนึ่งอัน ก่อน ลองดู มันจะพอไหมครั้งเนี่ย จัดแบบเนี้ย ไปครับ เอา ลืมเอานี้ เปิด ขยาย เปิด นี่ครับ มันได้ช่องเพิ่มเยอะเลย ไม่ได้แฮะ อืม ก็ลีก เออ นี่ได้ แล้วก็ปืนพวกนี้ โอเคครับ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ พอบางส่วนแล้วนะ อืม เออ จัดของได้ ขยาย เปิด แล้วก็อันนี้มาขยายต่อครับ ก็เปิด ช้อนก็จัดของต่อ อืม อันนี้จัดอย่างนี้ ไม่ได้ ต้องเอาเป็นปืนอันนี้ อืม จะได้ แล้วก็อันนี้ข้างบนเอาเป็น เอ็ม พี เอ็กซ์ เออ ของประมาณนี้ครับ นี่เริ่มว่างขึ้นเยอะแล้ว อืม เอาอันนี้ เอาเป็นปืนทั้งหมดเลยก็กัน ไม่ได้ นี่ล่ะ เออ อันนี้ได้ อืม เออ เนี่ย ได้พื้นที่เหลือเฟือเยอะเลย ดูสิ โอ้ <laughs> เออ คนคงเข้าใจนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดพื้นที่มันเหลือแบบนี้ การฟาร์มยังไงล่ะ ผมเป็นคนที่ชอบทำให้คลังตัวเองเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ บอกไว้ก่อนเลย เพราะถ้าเกิดคลังไม่เต็มมันดูหงุดหงิดยังไงไม่รู้ อันนี้วิธีทำให้มันสั้นเหลือช่องเดียวเนี่ย ไม่ต้องเอาอะไรออกเยอะนะครับ เอาแค่กิ๊บมือแล้วก็กระสุนครับ มันก็จะสั้นเหลือช่องเดียวแบบนี้แหละครับ อันนี้ผมจะใช้ เพราะฉะนั้นแล้วเอายัดเข้าไปในนี้ก่อน เนี่ยจัดระเบียบ ผมได้กุญแจมา ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆเลยกุญแจ แต่ตอนนี้มันต้องจัดอันนี้ก่อน หนึ่งอัน ไปครับ นี่ เปิดนี่มา หลีกผม หลีกเก่าผม ใช้ได้ ใช้ได้ดีเลยแหละ นี่ ก็ยาแก้ปวด ไปครับ ที่ ห้าเค อืม พับพานท้ายครับ อืมแค่ได้ประมาณนี้ อาร์ พี เค ครับ นี่แหละ งานหนักเลยครับ พับพานท้าย ดีได้ไหม เออ ได้ได้ได้ กระสุน อาร์ พี เค เนี่ย ให้แนะนำให้เป็นบทพวก อันนี้ดีกว่า แต่ยังไงถ้ามันก็เท่ากันอยู่ดีครับ เนี่ยแล้วหาอะไรอย่างอื่นใส่ดีกว่าครับ อ่า โอ้โห ต้องเอากระเป๋าเก่ามาจัดอีกแล้ว คลิปนี้อาจเป็นคลิปสั้นนะครับ เพราะว่าผมต้องการเอากระเป๋าเก่าอะไรมา จัดคลังสอนมือใหม่จัดคลังด้วย สำหรับพวกที่ของเต็มๆอะไรมาเนี่ย พวกสะสมอย่างผมอะ นอกจากของไม่เหลือที่ว่างแล้ว อัพคลังจนเต็มมัน มันก็ยังไม่พออะ <laughs> อยากให้มีอัพคลังเพิ่ม สำหรับคนบางคนมันอาจจะพอนะครับ แต่สำหรับผมมันไม่พออะ เพราะของบางชิ้นมันใช้เยอะ เพราะของบางชิ้นเป็นของสะสมด้วยไง นี่ครับ เอ ยู จี ครับ นี่เลยครับ จัดคลังเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับ หมวก พอเอาหมวกออกปุ๊บ เซตของผมก็จะเหลือประมาณนี้ครับ เซตที่ผมใช้ในการหากินประจำครับ อ่า เดี๋ยวจัด เดี๋ยวเอากระสุนมาเพิ่ม นี้หนึ่ง อ่า อ่า หนึ่ง สอง นั้นจะเหลือไว้สามนัดครับ สามนัดหรือหนึ่งนัดก็ได้นะ เอาแล้วแต่คุณจะเหลือไว้ครับ นี่สอง ผ่าหนึ่ง ผ่าใหญ่นะครับ ที่ผมเอาไปเนี่ย แค่ยานี้สอง ยานี้หนึ่ง แล้วก็ยานี้อีกสาม ยาเล็กอีกสามครับ โอ้โห มันต้องไปซื้อแยกออกมา เอา ผ่าใหญ่มาทำไม มันต้องทำทีอย่างนี้ครับ เพราะคลังผมมันเต็มมากแล้ว เออ ประมาณนี้ครับที่ของที่ผมเอาไป ก็จะเป็น เอ็ม พี เอ็กซ์ แต่งก็ประมาณนี้เลยครับ เซตฟาร์มผมที่ทำให้คลังผมเนี่ย มันเป็นขนาดนี้เลยครับ อันนี้จริงกุญแจผมเยอะขนาดนี้นะ เยอะกว่านี้เยอะเลยนะ ผมเอาไปขายมามั่งแล้ว ขายไปเยอะเลยแหละกุญแจอะ บอกเลยของผมอะโคตรเยอะเลยตอนนั้นอะกระสุนอะที่มันกระสุนแล้วของแต่งปืนที่มันเยอะมากๆอะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยกระสุนแบบมหาศาลเลยอะผมไม่ค่อยได้ใช้กระสุนครับ ผมมักจะซื้อกระสุนเป็นพวกกระสุน เอ็ม พี เอ็กซ์ แบบกระสุนดำๆอะ ดู เอ วัน ผมสิ ขายแล้วได้หลายเลยแหละ <coughs> ของมันเยอะมากเลยครับ เนี่ยของพวกนี้จะเป็นของที่แงะออกมาจากปืน ซึ่งก็ไม่อยากขายไปก็เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่อยู่ดีอะ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แหละครับ เซตของผมก็แสนสองแสน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันครับ ที่ว่าเซตที่เอาไปในแต่ละครั้งเนี่ย แล้วก็ฟาร์มส่วนใหญ่ผมจะไปฟาร์มคลังแสงครับ เช็คข่าวสิมีอะไรมาขายบ้าง อืม ของไม่ค่อยดีครับ ของสายข่าวช่วงนี้มันไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีไปมากๆเลยด้วย เอ่อ ยังไงดีล่ะ กล็อกสิบแปดนี่ผมก็มีทั้งสองกระบอกนะ ส่วน อาร์ บี เค นี่มันเยอะเลยแหละครับ เดี๋ยวผมไปดูห้องนิรภัยผม ทำไมพี่ไม่ซื้อห้องนิรภัยล่ะครับ นี่ห้องนิรภัยก็เต็ม <laughs> เอช โฟร์ สองกระบอกเอาไป อันนี้ผมไปฟาร์มมาล้วนๆเลยนะ ไม่เคยมีกระบอกไหนที่ซื้อมาเลยเนี่ย ในหมู่อันนี้ทั้งหมดอะ ไม่เคยมีกระบอกไหนที่ซื้อมาเลยครับ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ผมไปฟาร์มมาล้วนๆเลย ของที่ซื้อมามีน้อยมากเลยครับ ของที่ซื้อมาเป็นของแต่งที่แบบส่วนเกินอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย พวกเนี้ย ที่เอามาแต่งแล้วมันเหลือ ที่มันแต่งไม่ได้อะไรพูดง่ายๆ เนี่ยดูของพวกนี้สิ ไม่เคยมีตายุทธภัณฑ์เลยอะ ฟาร์มมาล้วนๆอ่ะ เนี่ยไอ้พวกแม็กหกสิบนี่ก็ฟาร์มมาแล้วเนี่ย แม็กห้าสิบนี่ซื้อมาสองอันครับ เพราะว่าผมใช้ เอ็ม พี เอ็กซ์ บ่อย เนี่ยระเบิดก็ซื้อ ระเบิดก็ฟาร์มมา นี่ก็ฟาร์มมา กระสุนนี่ฟาร์มมาทั้งหมดเลยครับ ไม่เคยได้ซื้อเลยสักเม็ด บอกเลยครับว่า นี่แหละครับ ต้นตอของความรวย <laughs> เคยขายหมดนี่แล้วผมได้เป็นล้าน เดี๋ยว เดี๋ยวดูให้ผมให้ดูคลังผม อ่า อันนั้นคลังค่าครัว สองจุดสอง เอ็ม อ่ะ ของคนอื่นอาจจะเยอะกว่านี้ครับ เพราะเขาเล่นฟาร์มเยอะ ของผมนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเอาชีวิตรอดต่อสู้มั่ง แล้วก็ค้นหา ความ มั่งคั่งเออความมั่งคั่งผมก็เพิ่มนะ ถอนกำลังนี่น้อยครับเพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยได้วิ่งถอนกำลังไวอ่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับถ้าเกิดคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ